สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบอนพี่น้องจ๋ามื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวหมีคือเก่าบรรยากาศยามมื้อแลงอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาได้ยินเสียงรถไถไถไร่ไถนาพี่น้องก้ากำลังเริ่มยาวก็เริ่มไถหุด นาไถหุด แล้วเตรียมสิดำ
สบายดีป้าสบายดีป้าลุง ป้าลุง
สิพากันไปไส
มาเสียอำมาลาไทยนา
เอาอำมาลาสิไถนาให้เบิ่งเต็มมื้อนี้ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เจอำมาลาว่าจะไถนาเอา นางคือไปแล้ว <laughs> แลน พี่น้องจ้า <laughs> สรุปแล้ว
สวัสดีค่ะ
มาเสียอำมาลาไถนาหรือมาไล่อำมาลาเหรอ
พี่น้องจ้าเริ่มยาวแล้วก็เริ่มไถหุดแล้วจ้า
พี่น้องจ้า หางก็เริ่มไถหุดก้ามื้อนี้มื้อแรกบ่แม่นไถหุดก้าไถหุดนามื้อนี้มื้อแรก กำเลี้ยวเจ้ เอาสูเสียแม่สู เสียแม่ เอา พี่น้อง นางเก่งแล้วนางบ่ให้ไผสอนแล้ว
นี่ยังที่นายเจ็ดบ่ได้เจ้าค่ะ
เจ้ ตีนไม่ต้องอยู่ในห้อง พี่น้อง สังเกตหน้านางบ่ ฮอดสนป้าฟังนั่น เอา รอดบ่รอดบ่ มื้อนี้บ่มีพามาเบิ่งเจอำมาลากากีไถนายามมื้อแลงพี่น้องจ๋า รู้สึกว่านางไถเป็นแล้ว
ไถเป็นแล้วก็แต่ยังบ่แข็งเจ้าค่ะ
กำเลี้ยว ฮะ มันบ่เข้าห้องบ่
เจ้าจะมาเข้า
เอาเข้าแต่มองเก้า อีเจไปไถยังไงจะเข้าแต่มองเก้า นางไถเป็นแล้วพี่น้อง เอาเรามันดีดเด้อเจ้ มันดีดบ่พงดงเลยติ
ต้องสมบูรณ์แหละ
เนาะ สมัยก่อนไถควายนางกระไถพี่น้องจ๋า10 กว่าปีที่แล้ว นางกระไถคือกัน นางเริ่มเร่งแล้ว อย่าไปใส่เลข2นี่เจ้เดี๋ยวสิแล่นน้ำประทัน เอา เอาเจ๊ อ้าว อ้าว เด็กน้อยเสียกันใหญ่เลย ว้าย ทำ เจ๊อำมาลาไถถืกห้องอยู่บ่เนี่ยเหรอ
สบายดีป้าลุง
คือโคตรปั่นงู อันงูลอยแท้ สังเกตเบิ่งคลองไถของนางพี่น้องจ๋า <laughs> ระวังมันดีดนะ <laughs> อีเจ้ เอา เอา <laughs> พี่น้อง นางสิรอด <laughs> นางสิรอดบ่ อย่าไปใกล้เจ้นะสัว มันสิดีด มาลุ้น เดี๋ยวคันนาขาดปุด ลืมเลี้ยว เอาสิ <laughs> เสีย สินกะเหีย <laughs> เอาเจ๊ยกขึ้นแล้ว เอา เอา เลี้ยว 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 สินกะเหียมาสิน สินเหีย สินนางเหียพี่น้อง บ่มันเข้าโพด สินกะเหียเพราะสิน มันเข้าโพด มันเข้าแล้วจนรถมันบ่อยากไปเนาะ เออ ปรับพอดีพอดี เดี๋ยวมันดับเจ้ เร่งขึ้นนี่นะ เออ เกือบคันนาขาดบ่สัว กำ กำ แล้วมันดีดเด้อ ครับ เตรียมไปเอาน้ำให้อำลากินมาตาเหลือกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเข้าต่อมันหักไม้ หักไม้พี่น้องจ๋า นี่มันมีต่อ เนาะ อ้าว เด็กน้อยก็โหน้ำก้นแซวๆม่วนเสยว่าสั่น เอา อย่างสู เด็กน้อยก็พากันแล่นน้ำก้น
ต้องแล้วจ้าต้องแล้ว อะไรไม่ได้ต้องเห็นเองจ้า
สังเกตเบิ่งหน้าพี่น้องเข่ากับสีงามเพราะว่ามีแต่ขี้งัว ผูกงัวใส่มีแต่ขี้งัว
เออป้ามันทำมันติดกลัวมันเขาห้องกับป้าโลด
สบายป่ะเจ้
ไม่สบายเลยเจ้าค่ะ
<laughs> โอ้ย <laughs> มันมีต่อนะนี่นะ
เด้นี่
เวลามันมีต่อแล้วมันสิดีด เอา
เอา มันคือเป็นเดียวนึง
เจ๊ <laughs> อ้าว โอ้ย เจ๊ มันคือรอยแบบนั้น สิรอดที่ทำ บ่ อำมาลาสิรอดเยอะ หลานๆก็มาให้กำลังใจอำมาลาพี่น้อง แต่ว่านางก็สิไถแล้วให้อีหลี เนาะ
ต่อตรงนี้
มันต่อ มันเลยโอ้ยนั่น <laughs> มันคาต่อ
บอกตอนผ่อนรถลง
เออพัดยังเร่งอยู่บึ้มบึ้ม
ผ่อนมันก็
ดีแล้วมันเป็นต่อไอ้มันเป็นหากไม้แต่ว่าต่อนะมันอันนั้นไปแล้วยังเหลือแต่หากมันน่ะนะ
เรียน
ถอนลงบ่เฮาตอน
เขาต่อมันสิยิงปิ้วเลย
เอาทำอำมาลาสิรอดอยู่บ่เจ้าวะ
บ่
บ่ ฮะ
คาเลย
เป็นยังป้าสิบลาด เลี้ยงแม่ใหญ่ชูมากัน ย่อนอยู่เด้อ
มันมีต่อไม้
พี่น้องให้ได้มีต้นไม้รับรองว่านั้น ไถบ่ได้เจ้าค่ะ
พุ่นหากไม้อะเอาขึ้นขั้นพุ่น
เอาขึ้นขั้นว่า
หากไม้ใหญ่ๆ
มันเอาขึ้นมันเอาแซงขึ้นนำ พุ่มแซงขึ้นนำถ้าพุ่มมันก็ห่อเนาะมันห่อ
เดี๋ยวมาลุ้นอีกรอบพี่น้องจ๋า ว่านางสิแล้วให้บ่
ฮ้อนแล้วจะค่ะออกฮ้อนละค่ะ
แต่ว่ารถไถนี่มันแฮงมันหนักพร้อมเนาะถ้าผู้ใดไถบ่เป็นหรือว่าไถแบบครึ่งไว้น่ะ มันสิหนักแล้วมันก็สิเมื่อยพร้อม คือว่ารถไถหรือว่าแฮงจักรน่ะมันสิแฮงอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ถ้าเฮาเอาทันก็ทันเอาบ่ทันก็คือมันก็ไปของมันน่ะ มันเป็นเครื่องจักร มันบ่คืองัวคือควาย ควายพอมัน ไถเข้าต่อปุ๊บมันหยุดปุ๊บเลย แต่ว่ารถน่ะมันบ่หยุด มันไปเรื่อยๆ สังเกตเบิ่ง ต่ออีกแล้วต่ออีกแล้วเจ๊ มันวิทย์แล้วบ่ <laughs> อ้าวเลี้ยวหน่อยแม่ ยกขึ้นเจ๊มันจะมานักยกแขนเดียวละกำสุดแล้วยก <coughs> อย่าไปลาก <coughs> เวลานก็จะแบนเนาะ ถ้ากระแลน้ำก้นเซลเซล
ฮอดแล้วไม่ได้ฮอดแล้ว
อ้าวไอ้เจ๊ มันมาถึงคนคล้องไทยแล้ว เวลาเลี้ยวในโยกเจ้ <coughs> มันเลยอ่ะเด้นาน พูดนางสิแขนอีกแล้วทำพูด <laughs> เด็กๆก็พากันลุ้นกันว่าสั่น สรุปแล้วมาให้กำลังใจหรือมาหัวขวัญ
กิ้วหน้ากิ้วหลังฉบับนี้มันเป็นห้องอยู่บ่
เอาหลานก็คือไม่แห่ยืดๆน้ำหลังที่นี่ บ่ เอาเจ้ ยกขึ้นเจ้ โอ้ยมันเลยแล้วนะ
กูบอกเอาไถมันเป็น
<laughs> สรุปแล้วนางสอนหลาน นางกะพอไถได้อยู่ เนาะ แต่ก็ยังบ่ถึงขนาดว่า 100% ประมาณ 80% ถ้าให้เป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หลายคนหลายคนก็ว่าอยากให้บ่าวหมีนะไถว่าซั่น บ่าวหมีไถเป็นอยู่พี่น้อง เอา มันเลิกโพดแล้ว ควันกลุ่มควันกอง เพราะมันใกล้สิเบิดแล้วมันเลิกแล้วบัดนี้ มันต้องปรับขึ้นอีก
แล้วแน่จะค่ะเห็นว่า
สุดท้ายนางก็สิแล้วพี่น้องจ๋า โอ้ยกล้องก็วูบวาบวูบวาบ ยังเหลืออีกรอบสุดท้าย เวลาเลี้ยวเนี่ยโยกขึ้นเจ้ซะแล้วมันสนมันบ่แล้วจักเทื่อเด้ นั่นสุดท้ายสนมันก็ยังบ่ทันแล้ว หลายๆคู่หลายๆคนก็สิหัวเราะอำมาลาไถนา หลายคนก็บอกว่าสงสารนาง พี่น้องจ๋า นางสู้เบิดซุอย่างอะล่ะ นางบ่เคยคิดว่าเจ้าของลำบากดอก เพราะว่าชีวิตนางก็เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนามาตั้งแต่น้อย ไถงัวไถควายนางก็เคย เอา นางแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ๋า เรียบร้อยแล้ว
อีกรอบเดียวเจ้าค่ะ พรุ่งนี้ไถใหม่มันค่ำแล้ว
แม่น มื้ออื่นไถใหม่ มื้อนี้ก็ค่ำแล้ว โอ้ย อันหลายก็แห่ยืดๆ จนว่าไถแล้ว สูมันสิแห่กันหยังเกาะ เอาเจ้ มันเลยละเจ้ มันเลยอีกละเจ้ เรียบร้อยแล้วจ้า แล้วเหรอบ่เจ้
เสร็จภารกิจแล้วจ้าพี่น้อง
นางเก่งบ่พี่น้อง สวดสวดตบมือให้นางแน่ หาวสู่ <laughs> ป่านเสียอีหยังอโลด หลานก็ดี สุดท้ายกันแล้วพี่น้องจ๋า เป็นไรเจ้ เมื่อยบ่
ไม่เหนื่อยค่ะ น้ำจากเห็นไม่เหีย
ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง พ้อกันคลิปหน้ามื้ออื่น สิให้นางไถให้เบิ่งใหม่พี่น้องจ๋า ตอนนี้นางก็เป็นแล้วจ้า สบายดี
เจ้าค่ะ
ขอบคุณเบิดสุผู้สุคน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันมาตลอด มื้อนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง มื้ออื่นก็พ้อกันใหม่